สวัสดีวันที่สามแล้วครับวันนี้เราจะไปเดินทางไปที่เอ่อ จังหวัดอุดรธานีครับหลังจากที่เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับแล้วเราจะไปที่ เมกะ นะครับเมกะโฮมนะครับเพื่อจะไปนั่งรถตู้ไปยังสถานี ที่ที่มีชื่อว่าสนามบินอุดรธานีนะครับ แล้วเมกะโฮมนะครับตอนนี้ เจอ อุดรแก้วทัวร์นะครับ ที่รอรถตู้ เพื่อจะไปสนามบิน อุดรธานีนะครับ แล้วครับรถตู้ นะครับขึ้น ขึ้นรถตู้ได้เลยนะครับ
เอาเลยให้เจ้าแม่ขึ้นก่อน
ขึ้นรถตู้แล้วนะครับ
อ่าสองคนดอนเมือง
เอาละครับ รถตู้ก็ออกแล้วนะครับ
สองพันหนึ่ง จ้ะสองพันหนึ่ง แต่ลงดอนเมือง สองคนสองพันหนึ่ง ลงดอนเมือง ตกคนละพันเศษ
ถึงแล้วนะครับสนามบินอุดรธานีนะครับ นี่ ถึงแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นให้ทำอะไรก่อน ก่อนที่ทำอะไรก่อนไป เนี่ยครับเข้าไปเลยนะครับ นี่ ดูการเช็คอิน เช็คอินนะครับนี่คือสนามบินอุดรนะครับแต่ว่า เข้าไปเลยนะครับ เช็คอินแล้วนะครับไทยชนะ แต่ว่ามีของกินมากมายนะครับนี่ข้างในจะเป็นเอ่อ เนี่ยมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายข้างในจะเป็นร้านอาหาร อาหารด้วยนะครับ นี่คือร้านสุขสมบูรณ์นะครับ นี่จะเป็นแผนที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเอ่อ อันนี้จะเป็น ที่จุดเช็คอินนะครับ นี่จะเป็นจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับ นี่จะเป็น เอ่อ นี้ก็จะเป็นอะไรนะครับ อ๋อจะเป็น ขาออกนะครับ นี่จะเป็นที่บอก บอกเวลา ออก ถึงจากเที่ยวที่ไหนเที่ยวบินที่ไหน นะครับอันนี้เลยนะครับ ผมพูดไม่ค่อยข้างจะเก่งครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ นี่จะเป็นร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับ อันนี้ก็เป็นตรวจ สัมภาระขนาดใหญ่นะครับ นี่ร้านมาลี มีร้านมาลีอยู่อุดรนะครับ เอาครับหลังจากที่ถามพนักงานแล้วนะครับ ว่า จุดเช็คอินของไทยไลออนเนี่ยจะเปิดประมาณบ่ายสามนะครับ ขึ้นเครื่องเป็นเวลา ห้าโมงไปถึงดอนเมืองเป็นเวลา เอ่อหกโมงสิบนาทีนะครับ ต้องรออีกสักพักหน่อยนะครับ แล้วตอนนี้ ได้เช็คอินไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ที่เราจะมา เข้าประตู นะครับ เกตที่ห้านะครับโดยจะขึ้นเครื่องประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ครับแล้วก็ออกจากสนามบินเป็นเวลา เวลา เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปถึงที่สนามบินดอนเมืองประมาณ สิบ แปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ แล้วก็ เราจะมีภาพบรรยากาศการ นั่งเครื่องบินนะครับ อ่าครับตอนนี้ผมอยู่เครื่องบินแล้วนะครับ
นุกจะเอาแปลงใหญ่นี้
โดยจะออกขึ้นเครื่องประมาณ ประมาณห้าโมงสิบนาทีนะครับ
อันเดียวมันมีลักษณะตัวประแดงแบ่งแยกไว้แบ่งไว้สองแปลง
ตอนนี้ก็ผู้คนเขากำลัง กำลังจะนั่งนะครับดูนะครับ เอ
อ๋อจ้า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 นุกเดินดูก่อนก็ได้
นะครับ บรรยากาศก็แอร์เย็นสบายเลยนะครับ
เนี่ย ไปเด้อทางนุ
ไม่ให้เรานั่ง Uh, so
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สนุกสนานท่องเที่ยวพอสมควรเลยนะครับ ครับ ครั้งหน้าจะไปที่ไหน ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ และนี่คือรายการทริปท่องเที่ยวไทย by เช็คกี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ